ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนนั้นนะครับมีโอกาสดีๆด้วยการเรียงร้อยของดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ บางคนจะได้ของชิ้นใหญ่ บางคนจะได้เครื่องไม้เครื่องมือที่ดูหรูหรามีราคา ได้สิ่งของที่มีค่านะก็เกิดขึ้นได้ และรวมไปถึงบางท่านจะได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ มีข่าวดีในด้านของบริวารมีข่าวดีในด้านของการงานนะฮะแน่นอนนะครับดังบทกลอนโหราศาสตร์เขาบอกเกษตรสุขพฤษภสมทบตุลเนี่ยจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นผลประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพนะครับนะอันนี้ก็เป็นบทกลอนทางโหราศาสตร์นะครับนั้นดาวศุกร์จะเคลื่อนหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับน่าจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแต่เรามาเช็คกันตั้งแต่ต้นเดือนในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ยังเดินเป็นเกษตราธิบดี บางคนจะมีการเดินทางไกล ในเดือนนี้นะครับใครที่จัดการมรดกหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศสำเร็จระวังมือถือพังนะฮะค่าใช้จ่ายไฟฟ้ามือถือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เยอะขึ้นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทเสียหายพังก็ได้นะ รวมไปถึงว่าคุณจะใจร้อนมากขึ้นอารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้นแต่ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรตรงนี้ยังเล็งไปดาวประจำตัวเป็นคู่ธาตุไฟ จะทำให้นะครับจะมีพลังงานนะฮะมากขึ้น นะฮะแล้วก็ จะใจร้อนมากขึ้นก็ต้องระวังปะทะคนอื่นได้ง่าย นะครับ อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวอังคารยังผ่านในกลุ่มดาวราศี เมถุนนะฮะไปตลอดเดือนเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นบ้านหลังที่สี่เนี่ย บอกถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่าง กับคนในครอบครัวกับญาติพี่น้อง เกิดขึ้นได้ หรือจะมีญาติพี่น้องบางคนเนี่ย มาขอความช่วยเหลือบางอย่างกับคุณหรือมาปรึกษาคุณ มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยก็ได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยที่เป็นญาติหรือเป็นคนในครอบครัว บางท่านจะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างที่ผุดขึ้นมาจากดินหรือแม้กระทั่งยวดยานพาหนะ เช่นซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุง ร้านสำนักงานอย่างเงี้ยจะถ้าถ้ามีแบบนี้จะแก้ดวงไม่ใช่มันแปลว่าจะมีคดีความบางอย่างหรือมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะหรือกับเพื่อนบ้านหรือคนละแวกบ้านเดียวกันก็จะเกิดขึ้นได้จะมีปัญหาจะมีคนละแวกบ้านเดียวกันจ้องจับผิดคุณหรือมาก้าวก่ายในชีวิตคุณหรือญาติบางคนคนในครอบครัวบางคนมาก้าวก่ายในชีวิตคุณหรือเขาเจ็บป่วยก็ได้หรือเขานำเรื่องยุ่งยากบางอย่างมาให้คุณรำคาญใจ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ ก็ยังเดินอยู่ในจุดที่เป็นนิจไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเล็งกับราหู คือก่อนจะยกได้ตำแหน่งเด่นเนี่ยมันได้ตำแหน่งอ่อนกำลังเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังเรื่องจุกจิกบ้างเรื่องบริวารก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ บุตรบริวารเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยบางคนมีเรื่องเสียเงินไปพ่อบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงลูกน้อง นะครับหรือระวังถูกโกงเงินด้วยพระศุกร์เล็งกับราหูเนี่ยนะครับรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะครับ อะไรประมาณนั้นหรือว่าจะมีให้เรื่องให้แบบต้องจ่ายเงินซื้อของบางอย่างตามความอยากตามอารมณ์ตามความพึงพอใจ นะก็เกิดขึ้น ถ้าถ้าแบบว่าเรามีการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าแก้ดวงนะเพราะดาวเงินมันเล็งดาวงานอยู่นะครับเสียเงินไปกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ซื้อของเกี่ยวข้องกับงานอะไรแบบเนี้ย อีกมุมนึงเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนมาเนี่ยนะฮะ ดาวดาวพุธเนี่ยจะเดินได้ตำแหน่ง ที่โดดเด่นเป็นราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิราช คือเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์เป็นจุดมรณะ ในช่วงนี้การติดต่อเอกสารทางไกลนะครับกับคนไกลถิ่นหรือทางไกลจะมีความสำเร็จการติดต่ออะไรต่างๆทางไกลมีความสำเร็จแต่ว่า ใครไม่ได้ติดต่อเอกสารทางไกลมันแปลว่าเอกสารบางอย่างคุณจะผิดพลาดมีปัญหา เอกสารบางอย่างของคุณเนี่ยนะครับที่ทำเนี่ยมันจะต้องแก้ไข หรือบางทีบางคนถ้าส่งของระวังเขียนชื่อผิดจดผิดทำผิด เอกสารหายเอกสารบางอย่างเนี่ยมันผิดพลาดในเดือนนี้คุณต้องระวังนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารเพราะว่าพุธเดินมาได้ตำแหน่งโดดเด่นหลังวันที่สิบเก้าก็จริงแต่เล็งกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรู โดยเฉพาะเอกสารเกี่ยวข้องกับเงินในเดือนนี้อย่าประมาท นะครับอย่าไปทำสัญญาทางการเงินกับใครในเดือนนี้เป็นไปได้ จะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญาหรือจะเสียเปรียบภายหลัง แล้วก็ระวังมีปากเสียงเรื่องเงินเงินทองทองกับใครบางคนด้วยโดยเฉพาะหลังวันที่สิบเก้ากันยายนเป็นต้นไป ต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ย ใครที่รอทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศนะฮะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี จะมีคนมาขัดผลประโยชน์คุณคุณอาจจะได้ทะเลาะกับเพื่อนฝูงบางคน นะฮะ มิตรสหายบางคนหรือสมากับสมาคมกับ connection บางคนนะฮะ จะเกิดขึ้น บางคนได้ขัดแย้งนะฮะกับ คนที่เป็น ลักษณะของแบบเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนที่แบบเคยสมาคมเคยติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ จะได้เจอญาติเก่า หรือจะได้ไปในที่เก่าๆได้ไปนอนที่เก่าๆที่เคยได้นอนมาแล้ว หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวศุกร์เดินเป็นเกษตรเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานการงานคุณจะเข้าที่เข้าทาง นะครับ บางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่นะครับเกิดสินค้าตัวใหม่เกิดธุรกิจใหม่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยจนถึงประมาณวันที่สิบหกตุลาเนี่ยเหมาะสร้างสรรค์งานใหม่ๆใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์งานนะฮะต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีคือหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สิบหกตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงดวงชะตาที่คุณเนี่ย คือถ้าจะทำอะไรให้รีบทำใครรอโปรโมทรอแบบขั้นตำแหน่งในช่วงเดือนเนี่ยช่วงระหว่างเนี้ยกันยาตุลาเนี่ย มีลุ้นโดนโปรโมทนะฮะหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีข่าวดีเรื่องงานการงานอาจจะขายดีมากขึ้น แต่รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะเพราะดาวคู่ศัตรูเล็งเงิน นะครับ แล้วก็ใครตกงานเนี่ยจะได้งานนะฮะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงประมาณวันที่สิบหกตุลาเนี่ยนะครับบุตรปั๊มได้นะฮะหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปเนี่ยจะติดนะครับใครที่รอรับบุตรบริวารเข้ามาเดือนนี้หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดมาไปนะรับมาจะดีนะครับดาวบริวารเป็นเกษตราธิบดี นะครับ นะก็จะมีข่าวดีด้านบริวารก็ได้หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไป ฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ใครที่เป็นนักเสี่ยงเนี่ยให้เสี่ยงเลขหนี้สิน เลขที่เป็นหนี้อยู่เช่นถ้ารถเป็นหนี้อยู่อย่างเงี้ยให้ซื้อเลขรถบ้านที่เป็นหนี้อยู่ ให้ซื้อเลขบ้าน หรือเลขบัตรเครดิตบุ๊กฟรีสำหรับท่านที่สั่งจองเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะภาพหน้าจอมือถือสวยๆนะครับซึ่งภาพหน้าจอทั้งสี่สิบเก้าภาพ เป็นพระอรหันต์โบราณและพระโพธิสัตว์โบราณเนี่ยนะฮะ ออกแบบนะฮะโดยการอิงทางด้านหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วย และในมิติของความเชื่อด้วยที่ผมศึกษามาในมิติของวิทยาศาสตร์ผมใช้หลักการออกแบบโดยเน้นวิทยาศาสตร์สีนะครับซึ่งสีเช่นสีทองสีเงินเนี่ยนะฮะตามหลักจิตวิทยาของสีเนี่ย มันก็มีงานวิจัยนะว่าสีพวกนี้มันสามารถกระตุ้นสมองให้มีความมั่นคงและความร่ำรวยและความสงบ นะฉะนั้นสีเนี่ยผมก็จะมีการแบบออกแบบทั้งมิติและก็ความเข้มความสว่างนะระดับต่างๆให้มันมองแล้วมันรู้สึกชีวิตเรามันจะมั่งคั่งทางจิตใจก่อนพอเรามั่งคั่งได้นะฮะสิ่งต่างๆเป็นจริงมันก็จะเป็น ได้หมดทุกอย่างเลยไอ้หลักทางฟิสิกส์ควอนตัมนะซึ่งเป็น ภาพแต่ละภาพเนี่ยนะฮะที่ออกแบบเนี่ยนะครับ อันนี้เอาให้ดูภาพเดียวนะ ก็มีจะมีลักษณะสมดุลทางพลังงานซึ่งสอดคล้องกับหลักฟิสิกส์ควอนตัมนะฮะที่ว่าเชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยมันเชื่อมโยงกันด้วยพลังงานนะฉะนั้นแล้วเนี่ยรูปภาพจะถูกออกแบบเพื่อสร้างสมดุลพลังงานนะฮะและเสริมสร้างพลังบวกในชีวิตประจำวันด้วยเนี่ยการออกแบบเนี่ยออกแบบ ที่เป็นลักษณะของช่วยให้กระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินในสมองซึ่งจะช่วยลดความเครียดความกังวลสร้างความรู้สึกดีนะฉะนั้นการมองไปเพ่งไปที่ภาพนะทั้ง สี่สิบเก้า ภาพเนี่ยนะครับจะมีผลต่อจิตใจคุณแน่นอนมีผลกระทบต่อสมองในทางบวกนะฮะชีวิตก็จะบวกขึ้น ออกแบบเนี่ยนะครับในเชิงอิงตามจิตวิทยาภาพในนี้นะครับมีทั้งหมด สี่สิบเก้า ภาพนะฮะสำหรับท่านใดอยากจะได้นะนะครับก็ลองสอบถามแอดมินเข้าไปดูนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับพร้อมกับคู่มือบทสวดนะครับรายละเอียดตำนานนะครับและฤกษ์งามยามดีหนังสือเล่มนี้นะครับบุ๊กฟรีสำหรับท่านที่สั่งจองเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะภาพหน้าจอมือถือสวยๆนะ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือพระโพธิสัตว์และพระอรหันต์สี่สิบเก้าพระองค์ที่ผมค้นคว้าและศึกษามา นะในหนังสือเล่มนี้จะประกอบด้วยตำนานความเชื่อและวิธีบูชา เพื่อจะนำความมงคลรุ่งเรืองร่ำรวยมาสู่ชีวิตในแบบฉบับความเชื่อของชาวทิเบตและศรีลังกาโบราณนะครับซึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า พระองค์เนี่ยเนี่ย พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะฮะเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบทบาทยิ่งใหญ่ในศาสนา มหายานนะของพุทธศาสนาและวัชรยานนะฮะเนี่ย เนี่ยมีตำนานด้วยมีวิธีบูชาเนี่ยนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีบทสวดสั้นๆนะห้าหกคำบทสวดนี้เชื่อว่าจะช่วยขจัดความทุกข์และนำพาความสุขความกรุณาและความเมตตามาสู่ชีวิตผู้สวดมนต์ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและศรัทธาจะได้รับพรจากพระอวโลกิเตศวรเนี่ยให้พ้นจากอุปสรรคและความทุกข์นะอันนี้คือเสริมดวงทุกมิติเลยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเก้ารูปเนี่ยนะพิเศษด้านหลังนะครับด้านหลังนะอันนี้ผมปริ้นมาให้ดูจริงๆผมจะให้เป็นไฟล์อีบุ๊กสวยมากนะครับเป็นไฟล์อันนี้มันปริ้นมันจะไม่สวยเท่าอีบุ๊ก อันนี้เป็นฤกษ์โบราณนะฮะฤกษ์เนี้ยนะมีในตำนานในพระราชพงศาวดารในรัชกาลที่หนึ่งนะฮะที่บันทึกไว้นะฤกษ์เนี้ยนะครับใช้ในการเปลี่ยนรูปรูปมีสี่สิบเก้ารูปให้คุณเปลี่ยนวันละรูปนะครับใช้วันละรูปแล้วก็ท่องคาถาสั้นๆ ห้าหก คำนะฮะตามที่บอกในนี้นะครับมันจะมีเวลาบอกนะฮะเนี่ยเวลาดีเช้ากลางวันสายเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะจะเป็นเวลาที่ รีบทำจะมีลาภคุณใช้ฤกษ์นี้เดินทางติดต่อนะค้าขายได้หมดเลยนะครับ เป็นอีบุ๊กฟรีสำหรับท่านที่สั่งจองเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะภาพหน้าจอมือถือสวยๆ